หลุดข้อมูล Apple อาจจัดงานอีเวนต์เปิดตัว iPhone 12 ในวันที่ 12 หรือ 13 ตุลาคมนี้ ชมคลิปแกะกล่อง iPad รุ่นที่ 8
My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวดีๆ ข่าวสารไอทีที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับทีมงาน เอ็มซ่า Channel รีวิว ข่าวหลุดข่าวลือเกี่ยวกับ iPhone 12 มีออกมาให้ติดตามกันเป็นประจำเลยนะครับ หลุดข้อมูล Apple อาจจัดงานอีเวนต์เปิดตัว iPhone 12 ในวันที่ 12 หรือ 13 ตุลาคมนี้ เรียกได้ว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากสำหรับสาวก Apple สำหรับการเป็นเจ้าของ iPhone รุ่นใหม่ เพราะในงานอีเวนต์ล่าสุดที่เพิ่งผ่านพ้นไป 15 กันยายน 2020 มีเพียง iPad และ Apple Watch แต่ไร้วี่แวว iPhone 12 สมาร์ทโฟนยอดฮิตที่ทุกคนเฝ้ารอ ไม่ว่าทุกปีทาง Apple จะทำการเปิดตัวกันเดือนนี้ แต่ทั้งนี้เราก็พอเข้าใจได้ว่ามันอาจมีผลจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ทำให้ทุกอย่างต้องเลื่อนไปหมด ทั้งนี้มีข้อมูลวงในทั้งผู้บริหารในต่างประเทศ หรือนักปล่อยข่าวหลุดได้ออกมาพูดอีกครั้งว่า จริง ๆ แล้วเรื่องการเปิดตัว iPhone 12 นั้น เท่าที่ทราบกันอยู่แล้วว่า ในงานอีเวนต์เมื่อต้นเดือนทาง Apple ไม่ได้มีการเปิดตัว iPhone 12 อย่างแน่นอน เพียงแต่ไม่อยากทำให้สาวกเสียใจ เลยเลือกที่จะเงียบไว้ โดยทาง Apple ทำแค่เพียงปล่อยข่าวลือออกมาอีกสายว่า iPhone 12 อาจจะเปิดตัวในอีก 3 อาทิตย์ข้างหน้า หรือราวๆช่วงกลางเดือนตุลาคม ในวงเล็บบางทีอาจจะระบุวันที่ชัดเจนคือ 13 ตุลาคม เปิดให้จอง 16 ตุลาคม ในกลุ่มประเทศแรก และ 23 ตุลาคม คือการส่งมอบของประเทศกลุ่มแรก และข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดออกมาอีกรอบ เรื่องชื่อของรุ่นใหม่ที่จะเปิดโดยชื่อของรุ่นใหม่ทั้ง 4 รุ่นประกอบไปด้วย iPhone 12 mini iPhone 12 iPhone 12 Pro และ iPhone 12 Pro Max นั้นเท่ากับว่า iPhone ขนาด 5.4 นิ้ว อาจใช้ชื่อ iPhone 12 mini แทน ส่วน iPhone 12 iPhone 12 Pro มีขนาดเท่ากัน ความแตกต่างน่าจะเป็นหน้าจอ กล้อง และแบตเตอรี่ ส่วนรุ่นท็อปอย่าง iPhone 12 Pro Max จะได้ทุกอย่างเหมือนกับ iPhone 12 Pro แต่หน้าจอจะมีขนาด 6.7 นิ้ว เรียกได้ว่าใหญ่กว่าเดิม ดูเหมือนว่านอกจากเรื่องของการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ iPhone 12 Series ที่ดูจะเรียกความสนใจจากคนทั่วโลกได้แล้ว iPhone 12 Series ยังมีอะไรอีกมากมายให้เราได้สัมผัสกัน วันนี้มีข้อมูลที่น่าสนใจจากจอห์นพอเซอร์ นักวิเคราะห์ด้านเทคโนโลยีชื่อดังที่ออกมาเผยว่า Apple จะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่อย่างเป็นทางการวันที่ 12 ตุลาคม หรือ 13 ตุลาคมนี้ นอกจากนี้ iPhone 12 Pro กับ iPhone 12 Pro Max จะเพิ่มสีสันใหม่อย่าง สีน้ำเงิน Dark Blue เข้ามาเพิ่ม และทำให้การตัดสีเขียว Midnight Green ที่เปิดตัวใน iPhone 11 Pro ทิ้งไปครับ และค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงว่าเราจะได้เห็นใน iPhone รุ่นใหม่ เพราะมีสีออกมาแล้วใน Apple Watch Series 6 ที่เปิดตัวไปเมื่อต้นเดือน และคาดว่าราคาของ iPhone 12 mini จะเริ่มต้นที่ 21,000 XXX บาทขึ้นไป และคาดว่ารุ่นอื่นๆ จะมีราคาสูงขึ้นไปอีก อาจจะเพราะด้วยตามข่าว iPhone 12 ทุกรุ่นจะมาพร้อมกับการรองรับ 5G นั่นเอง จึงอาจจะเป็นที่มาของการตัดอุปกรณ์เสริมในกล่องออก เพื่อรักษาไม่ให้ราคาแพงจนสาวกต้องบ่น โดยคาดว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 12 ในวันที่ 13 ตุลาคมนี้ พร้อมทั้งเปิดให้ทำการพรีออเดอร์กันได้ในวันที่ 16 ตุลาคม และเริ่มส่งมอบเครื่อง iPhone 12 ในสัปดาห์ถัดไป หรือประมาณ 23 ตุลาคม หากเป็นแบบนี้จริง iPhone 12 ในประเทศไทยอาจจะมีการเปิดให้เป็นเจ้าของช่วงเดือนพฤศจิกายน เป็นอย่างเร็ว ฉะนั้นใครอยากได้หยอดกระปุกให้ไวก่อนถึงวันเปิดตัว และวันเปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากสนุก.com ชมคลิปแกะกล่อง iPad รุ่นที่ 8 Apple วางจำหน่าย iPad รุ่นที่ 8 อย่างเป็นทางการแล้วในสหรัฐอเมริกาและอีกกว่า 25 ประเทศทำให้เว็บไซต์ Phone Arena ได้รับ iPad รุ่นใหม่มาแกะกล่องให้ชมแล้ว โดยบอกว่านี่เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียน และทุกคนที่ต้องการแท็บเล็ตที่ราบรื่น และเชื่อถือได้ สามารถจัดการงานที่หนักขึ้นกว่ารุ่นก่อนได้อย่างง่ายดายไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอหรือผลิตเพลง Phone Arena พบว่า iPad รุ่นที่ 8 มีข้อเสียเพียงอย่างเดียวเท่านั้นคือการออกแบบที่ล้าสมัย เนื่องจากภายนอกของ iPad รุ่นที่ 8 ดูเหมือนจะไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากรุ่นก่อน แต่ก็ยังคงให้ความรู้สึกพรีเมียม ด้วยกระจกด้านหน้าและอลูมิเนียมด้านหลัง iPad รุ่นที่ 8 ยังให้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับแท็บเล็ตในช่วงราคาเดียวกัน โดยมาพร้อมกับชิป A12 Bionic รองรับ Apple Pencil และ Smart Keyboard มีอะไรใหม่อยู่ในกล่อง iPad รุ่นที่ 8 iPad รุ่นที่ 8 สาย USB-C เป็น Lightning อะแดปเตอร์แปลงไฟ USB-C ขนาด 20 วัตต์ เอกสาร สติ๊กเกอร์ Apple iPad รุ่นที่ 8 กำลังจะวางจำหน่ายในประเทศไทยในเร็วๆนี้ โดยมีราคาเริ่มต้นเพียง 10,900 บาท รวมวิธีง่ายลบพื้นที่บน iPhone ที่ทำได้ด้วยตนเอง เราเชื่อว่าปัญหาที่หลายๆคนมักจะเจอบ่อยๆ เวลาใช้งานไปนานๆ และมักจะเจอเสมอคือปัญหาพื้นที่ในตัวเครื่องไม่พอ เนื่องจากแอปพลิเคชันที่ใช้งานในปัจจุบันนั้น มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น รวมไปถึงฟีเจอร์การถ่ายภาพอย่าง Live Photo ที่ทำให้กินพื้นที่ในตัวเครื่องมากขึ้นไปอีก จนในบางครั้งแม้จะใช้ตัวเครื่องขนาดความจุ 256 กิกะไบต์ก็แทบไม่พอด้วยซ้ำไป มาดูกันดีกว่าว่า ถ้าหาก iPhone พื้นที่ไม่พอแบบนี้ เราจะมีวิธีเพิ่มพื้นที่ให้ iPhone ได้อย่างไรบ้าง 1. ลบแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้งาน วิธีง่ายสุดที่จะช่วยเพิ่มพื้นที่ให้กับ iPhone นั่นก็คือ การลบแอปพลิเคชันที่ไม่ได้ใช้งานนั่นเอง บางแอปพลิเคชันดาวน์โหลดมาใช้งานเพียงแค่ครั้งเดียว ก็แทบไม่ได้เปิดใช้งานอีกเลยก็มี โดยวิธีการลบแอปพลิเคชันบน iPhone นั้น เพียงแค่แตะไอคอนแอปค้างไว้ ก็จะปรากฏสัญลักษณ์กากบาทให้คลิกเพื่อลบได้ทันที ส่วนแอปพลิเคชันที่ถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์นั้นก่อน จึงจะสามารถลบได้ ซึ่งการลบแอปพลิเคชันนี้อย่างน้อยทำให้ได้พื้นที่เพิ่มมาอีก 500 เมกะไบต์ถึง1กิกะไบต์เลยทีเดียว 2. ตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันใดใช้พื้นที่เยอะที่สุด สำหรับวิธีตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันใดกินพื้นที่มากที่สุด ให้เข้าไปที่ Setting General Storage and Account Usage และเลือก Manage Storage ซึ่งแอปพลิเคชันที่อยู่ด้านบนก็คือแอปพลิเคชันที่ใช้พื้นที่มากที่สุดนั่นเอง สามารถตรวจสอบได้ว่า มีแอปพลิเคชันใดไม่ได้ใช้งานบ้าง ก็สามารถลบได้จากส่วนนี้เช่นกัน 3. ลบข้อความเก่าๆทิ้งบ้าง ข้อความ message ธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีรูปอะไร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ายิ่งสะสมเก็บไว้นาน ก็ยิ่งทำให้เครื่องเต็มเร็วเช่นกัน อันดับแรกก็คือ ตั้งค่าการเก็บข้อความว่า จะให้เก็บข้อความนานเท่าไหร่ ซึ่งมีให้เลือกตั้งแต่ 30 วัน 1 ปี และตลอดไป forever ด้วยการเข้าไปที่ Setting Message Message History และ Keep Message และเลือกช่วงเวลา ซึ่งข้อความใดที่ครบกำหนดจะถูกลบออกไปอัตโนมัติ แต่ในกรณีที่ข้อความถูกเก็บไว้เยอะมาก แต่ต้องการลบในตอนนั้นทันที ก็ให้เลือก Keep Messenger ที่ 30 Day จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาว่าให้ลบข้อความเก่าๆหรือไม่ ให้คลิกที่ Delete ได้เลย โดยไม่ต้องมาลบข้อความทีละอัน 4. ลองเช่าหนังเมื่อตัวเครื่องเต็ม ข้อนี้ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับ iPhone ที่ตัวเครื่องใกล้เต็ม สมมติว่าเหลือพื้นที่แค่1กิก ให้เข้าไปที่แอป iTunes Store แล้วเลือกภาพยนตร์มาหนึ่งเรื่องที่มีขนาดของภาพยนตร์มากกว่าความจุตัวเครื่อง จากนั้นให้แตะที่ปุ่ม Rent 2 ครั้ง จะเห็นข้อความแจ้งเตือนว่าดาวน์โหลดไม่ได้เนื่องจากตัวเครื่องเต็ม ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจครับ ลองเช็คพื้นที่ในตัวเครื่องอีกครั้ง จะเห็นว่าตัวเครื่องมีพื้นที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย สำหรับวิธีนี้คาดว่าน่าจะเป็นบั๊ก ถ้าหาก Apple ตรวจสอบเจอก็อาจจะใช้ไม่ได้ผล 5. ปิดใช้ Photo Stream แม้ว่าฟีเจอร์ Photo Stream จะมีประโยชน์ตรงที่สามารถเห็นภาพถ่ายได้จากทุกอุปกรณ์ที่ล็อกอินด้วย Apple ID เดียวกัน ซึ่งภาพที่ถูกอัปโหลดลง Photo Stream จะไม่ใช่ภาพแบบเต็มความละเอียด แต่ก็กินพื้นที่ไม่น้อยเช่นกัน ถ้าหากจะเพิ่มพื้นที่ให้กับ iPhone นั้น ง่ายๆก็คือปิดการใช้งาน Photo Stream นั่นเอง ด้วยการเข้าไปที่ Setting Photo Camera และปิด Photo Stream ซึ่งวิธีนี้จะลบรูปที่อยู่ใน Photo Stream ออก แต่อย่าลืมว่าถ้าหากปิดใช้งาน Photo Stream แล้ว รูปที่ถูกถ่ายจาก iPhone จะไม่สามารถอัปโหลดลง Photo Stream ในอุปกรณ์อื่นได้ 6. ภาพถ่าย HDR ให้เลือกเก็บภาพใดภาพหนึ่ง ปกติแล้ว การถ่ายภาพโหมด HDR ภาพที่ถ่ายจะถูกบันทึกไว้ 2 ภาพ คือภาพปกติกับภาพที่ถ่ายโหมด HDR นั้นหมายความว่าจะกินพื้นที่เพิ่มอีกเท่าตัว ฉะนั้นจะต้องตั้งค่าด้วยการให้เลือกบันทึกเฉพาะภาพแบบ HDR ด้วยการเข้าไปที่ Setting Photo Camera ในส่วนของ HDR จะมี Keep Normal Photo ให้ปิดส่วนนี้ไป 7. iBook เล่มไหนไม่ได้อ่านให้ลบทิ้งไป นอกจากคลิปวิดีโอและเพลงจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวเครื่องเต็มแล้ว หนังสือที่เราดาวน์โหลดมาอ่านใน iBook ก็สามารถทำให้เครื่องเต็มเร็วเช่นกัน ฉะนั้นหนังสือเล่มใดที่อ่านแล้ว หรือไม่ได้อ่านแล้ว ควรจะลบออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ให้ตัวเครื่อง 8. แอปแต่งรูปทำให้เครื่องเต็มเร็วเช่นกันสำหรับใครที่ใช้แอปแต่งรูปอย่างเช่น Camera 360 หรือ Camera Plus จะเห็นว่าภาพที่ถูกปรับแต่งนั้น จะถูกเก็บบันทึกไว้ในตัวแอป ยิ่งปรับรูปเยอะเท่าไหร่ ก็จะถูกจัดเก็บมากขึ้นเท่านั้น เปลืองพื้นที่มากขึ้นไปอีก ฉะนั้นต้องหมั่นคอยตรวจสอบว่าแอปพลิเคชันดังกล่าวใช้พื้นที่ไปแล้วเท่าไหร่ ถ้าหากเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตัวเครื่องเต็มต้องลบรูปออก หรือถ้ารูปเยอะเกินไปให้ลบแอปทิ้งแล้วดาวน์โหลดใหม่ 9. ลบรูปเก่าๆทิ้งบ้าง รูปภาพคือสาเหตุหลักที่ทำให้ iPhone เต็มเร็วมากที่สุด มีหลายท่านที่เกิดความเสียดายรูปเก่าๆ และไม่ยอมลบออกจนทำให้ตัวเครื่องเต็ม ฉะนั้นภาพเก่าๆควรลบทิ้งบ้าง หรือถ้าหากเสียดายให้ย้ายไปเก็บในคอมพิวเตอร์ก่อน แล้วค่อยลบออก ส่วนการถ่ายภาพ Burst Mode หรือการรัวถ่ายภาพ 10 ภาพใน 1 ครั้ง ให้เลือกเก็บไว้แค่ภาพเดียว ก็จะช่วยเพิ่มพื้นที่ให้มากขึ้นเช่นกัน 10. Reset และ Restore เครื่อง ในกรณีที่ลบรูปออกไปแล้ว ลบแอปที่ไม่ได้ใช้ออกไปแล้ว แต่เครื่องก็ยังคงเต็มอยู่ มีความจำเป็นว่าตัวเครื่องอาจจะมีการ crash หรือคอนเทนต์อื่น ๆ ที่เราอาจจะมองไม่เห็น ฉะนั้นทางเดียวที่จะช่วยลบคอนเทนต์ต่าง ๆ นี้ออกไป ก็คือจะต้องทำการรีเซ็ตหรือ Restore ใหม่ ซึ่งก่อนที่จะทำการรีเซ็ตจะต้อง backup ข้อมูลเสียก่อน จากนั้นเข้าไปที่ Setting General Reset Only All Content and Setting เพียงเท่านี้ก็จะได้ตัวเครื่องที่มีความจุเพิ่มอีกเพียบเลยทีเดียว สำหรับผู้ใช้ iPhone ท่านใดที่เจอปัญหาตัวเครื่องเต็ม ลองทำตามวิธีข้างต้นดูครับ และนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาอัปเดตให้ท่านได้ติดตามกันครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ข่าวไอทีที่น่าสนใจกับ เอ็มซ่า Channel รีวิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เอ็มซ่า Channel รีวิวนะครับ สวัสดีครับ